โล่งโล่งกิจการจะไม่เจ๊งยังไงไหว ลูกค้าจ๋าหายไปไหนกันหมดเข้ามาซื้อฮอนกันกินคนละเม็ดก็ยังดีอ่ะนะ เน่เน่แป้งทำอะไรอ่ะ เห็นอ่านอยู่ตั้งนานแล้วฟังที่ฉันพูดอยู่เปล่า อ๋อ ก็อ่านคอมเมนต์คนในช่องอยู่นะแซ่เห็นเขาขอประวัติพี่เอกันน่ะ ไม่เข้าใจจริงๆทำไมถึงไปชอบคนแบบนั้นน่ะ นั่นนะแซ่แล้วคนแบบนั้นก็ได้มาเป็นผู้จัดการเราได้ยังไงกันน่ะ นั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณเจ้าของร้านสบายดีนะครับ ว่างก็มาหานายเอคนนี้บ้างก็ได้ อ๋ออ๋อผลประกอบการเหรอครับ เดือนนี้เลยเยี่ยมไปเลย ขาดทุนแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับ อ๋ออ๋อครับครับสบายสบายอับมีครับ มีตังค์ใช้จนถึงสิ้นเดือนไม่ต้องห่วงไม่ต้องโอนเพิ่มมานะครับ เกรงใจ
อะไรของเขาวะนั่นน่ะขาดทุนเป็นหมื่นยังระรื่นไม่มีสะดุดได้ยินว่าอะไรโอนเพิ่มโอนเพิ่มด้วย
ที่ทุกคนสงสัยก็ไม่แปลกหรอกนะคะ เพราะว่านายเอคนนี้มีประวัติที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน ซึ่งฉันเป็นเจ้าของเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้ ผู้เป็นเจ้าของร้านจะเล่าให้ฟัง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  เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เห็นทีจะไม่ทันเสียแล้ว พวกกบฏไล่มาถึงตัวแล้ว
เราจะทำยังไงดีล่ะท่าน อุตส่าห์หนีจะมาถึงเมืองไทยมันยังตามมาอีก
ที่สำคัญคือความปลอดภัยของลูกชายเราว่าที่รัชทายาทประเทศสไมแลนด์
ทำไมประเทศของเราชื่อเหมือนหมู่บ้านจัดสรรจัง
เฮ้ยเออ นั่นแหละอย่าเพิ่งขัด ตอนนี้พี่ได้ฝากฝังลูกชายเราไว้กับบ้านหมายเลขเจ็ดเป็นเพื่อนที่เป็นมหาเศรษฐีที่ประเทศไทยไว้แล้ว แต่ว่าถ้าช้ากว่านี้แล้วก็คงไม่ทันการแล้ว สุรเดชสุนัของครักษ์สุดยอดหมาบอดี้การ์ดที่มีไอคิวสูงยิ่งกว่าลิงชิมแปนซี เจ้าจงนำลูกชายของเรามุ่งไปที่บ้านหมายเลขเจ็ดเข้าใจไหม
ฮ่องฮ่องครับ
เมื่อถึงบ้านหลังนั้นแล้ว เจ้าและเด็กชายคนนี้จะอยู่กันอย่างสบายไปทั้งชีวิตเลย แล้วรอวันให้เติบโตกลับไปครองสมบัติต่อไปในอนาคต หากแต่ว่าตอนนี้ขอเคลียร์ปัญหาในประเทศของเราให้เรียบร้อยก่อนเข้าใจไหม
ฮ่องฮ่องครับครับ
ไปซะ
เราก็ไปกันเถอะท่านพี่แดดร้อนด้วย
นั่นเซ่เดี๋ยวเราไปซ่อนตัวในห้างเย็นๆสักพักเราค่อยกลับประเทศเรา
ก่อนกลับไปกินไข่เจียวปูเจ๊ไฝด้วยนะคะ
ผัดไทยประตูผีก็ขึ้นชื่อไม่น่าพลาด
ไปจ้ะไปไป
แล้วเจ้าสุรเดชสุนัขแสนรู้ก็พาทารกน้อยวิ่งตรงไปตามหาบ้านหมายเลขเจ็ดที่เจ้านายสั่งไว้ แต่อนิจจาฟ้าช่างแกล้งเฮ้ย
หมายเลขเจ็ดใช่เลยตรงเพ่งห้องห้อง
เจ้าสุรเดชดันพาเด็กน้อยมาที่ร้านนี้ ซึ่งนั่นก็คือเซเว่นหมายเลขเจ็ดเหมือนกัน เฮ้ยกรรมของฉัน แล้วนั่นแหละ ต้นกำเนิดของเด็กชายที่มีชื่อว่านายเอ ตายแล้วเจ้าหมาคาบเด็กมาจากไหนล่ะเนี่ยเอ้ยทำไงดีล่ะเราเออไปไปไปหลบแดดในร้านก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพ่อแม่ก็คงออกมาตามหาแล้วมั้ง แต่รออยู่นานสองสามวันก็ไม่เห็นมีใครมาตามหาเลยถามคนแถวนี้ก็ไม่มีใครรู้ด้วยเอเจ้าหนูเอ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยแล้วจะเรียกชื่อว่าอะไรดีอะอะที่ก้นมีปานตัวอักษรตัวเอด้วยงั้นเรียกหนูเอไปก่อนก็แล้วกันนะและแล้วฉันก็ต้องทำหน้าที่แม่ให้เจ้าหนูนี่ไปพลางๆส่วนเจ้าหมานี่ก็ด้วยนอนผึ่งแอร์สบายเลยงั้นก็อยู่ที่นี่ไปก่อนทั้งคู่นั่นแหละเฮ้ยเวรกรรมจริงๆ
วันนี้แล้วสินะ ที่เราจะมาเซอร์ไพรส์ขอเจ้าของร้านสะดวกซื้อนี้คบเป็นฟาวหลังจากเพียจีบผ่านโปรแกรม ไอ ซี คิว เก่าจะจัดอยู่นาน สอบถามและสืบอย่างแน่ใจแล้วว่าโสดล้านเปอร์เซ็นต์ทุ่มให้หมดใจเลยงานเนี้ยสสสสสวัสดีด
โอ้โอ้ยอย่าร้องนะลูกกินนมนะลูกนะ
ี อาจจะเต็มเต็มเลยมีมีลูกแล้วก็ไม่บอกเรามาหลอกอุตส่าห์ทุ่มเทจิตและใจ คุณหลอกดาวมีลูกมีผัวแล้วค่อยเสียใจงึดหลายราคาสโยนาระ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่อย่างที่เห็นนะคะโอ้ยน้ำตาไหลเป็นทาง โถบ้าเอ้ยแบบนี้ทุกคนก็ต้องนึกว่าฉันมีลูกแล้วกันพอดีนะสิแถมเด็กอะไรอ่ะร้องเสียงเหมือนหมาอีกต่างหากประหลาดจริงๆเลย เวรกรรมเวรกรรมตัวฉันเองแฟนก็หาไม่ได้เฮ้ยจะทำยังไงดีอ่ะเอานะก็ต้องสู้ต่อไปแล้วนะร้านของฉันเด็กน้อยแล้วก็หมาอีกหนึ่งตัว เวลามันก็ผ่านไปฉันลงทุนขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้าแต่แต่ว่ามันก็ขายไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้ เด็กชายเอโตขึ้นแล้วเป็นเด็กที่น่ารักสดใสช่างพูดจาการที่มีเขาอยู่ด้วยก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตกันต่อไปของฉัน
กลับมาแล้วฮะ
กลับมาแล้วก็ทำการบ้านให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกไปเล่นนะ
ครับ
ดีแล้วล่ะฉันหวังกับเธอไว้มากโตไปต้องสอบเข้ามหาลัยดังๆแคมบริดจ์ออกฟอร์ดคิงคองเล็ก อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วแต่ทว่าเด็กชายเอไม่ค่อยจะเอาถ่านไม่ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่
ไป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 สุรเดชเร็วเข้าเดี๋ยวเครื่องเต็ม
เรียนไปก็ปวดหัวเล่นเคาน์เตอร์ดีฝ่ามืดแล้วค่อยกลับร้านถ้าด่าแล้วก็หลับ <laughs> ฮ่าฮ่า
วันนั้นนายเด็กชายเอเล่นเกมที่ร้านเกมจนมืดถึงได้กลับร้านแต่ว่าขณะที่จะเข้าร้านนั่นเอง
ปะโถเอ้ยร้านนี้น่ะเหรอไปเอาเด็กมาเลี้ยงและตั้งแต่นั้นนะฉันจะบอกให้ซวยมาตลอดเลยหาผัวไม่ได้เลยล่ะ
อุ๊ยตายปกติก็จะเจ๊งอยู่แล้วหาเรื่องใส่ตัวชัดๆอ้าวนั่นไงมาพอดีเลยดูแป๊บก็รู้แล้วว่าเด็กมันไม่ได้เรื่อง <laughs> เด็กชายเอได้ยินคนนินทาตัวเองและผู้มีพระคุณเต็มสองรูหูก็เกิดอาการกลับตัวกลับใจขึ้นมา
นั่นสินะที่คุณเจ้าของร้านไม่มีแฟนเพราะมัวแต่มาดูแลเราหรือเปล่าที่ร้านจะเจ๊งก็เพราะเราสินะไม่ได้แล้วจะเหลวไหลไม่ได้อีกแล้ว
ตั้งแต่นั้นเด็กชายเอก็มุ่งมั่นอ่านหนังสือทำการบ้านข้ามวันข้ามคืนเพื่อนจะชวนไปเที่ยวไหนก็ไม่ไป มุ่งมั่นกับการเรียนเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณเจ้าของร้านผู้มีพระคุณได้เห็น
นี่แหละเป็นทางเดียวที่จะตอบแทนเขาได้สู้เว้ย
และแล้วการสอบปลายภาคก็สิ้นสุดลง
เงียบเป็นยังไงเล่าดูสักก่อนคุณเจ้าของร้านครับเกรดออกมาแล้วนะครับรับชมได้
ไหนๆมาดูสิโอ้โหดูดีขึ้นนี่นาอ่ะเดี๋ยวนะ คราวที่แล้วทั้งห้องมีสี่สิบคนนายได้ที่โหล่คือสี่สิบแต่ว่าคราวนี้คะแนนถึงจะไม่ดีแต่อันดับก็ดีขึ้นนี่นาคราวนี้ได้ที่สามสิบแปดแล้ว
อ่า <laughs> จริงๆแล้วก็คือมีคนย้ายออกไปสองคนนะครับ
เอ๊ะ
อันดับมันก็เลยดีขึ้น
แปลว่าได้ที่โหล่เหมือนเดิมนะเหรอคะแนนห่วยเท่าเดิมเป๊ะเลย
เออพอดีว่าสมองผมเนี่ยมันมีรูอ่านเท่าไหร่มันก็ออกทางรูลงกระเพาะหมดเลยแล้วความรู้มันก็ออกทางตูดรวมกับครี่หมดเลยนะครับ
เฮ้ยเพราะสมองมีรู
ฮึมสวัสดีคุณน้องสะดวกซื้อ
เอ๊ะสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ไม่ได้รับอะไรหรอกฉันมาตามหาเด็กคนหนึ่งที่มีหมาคาบมาเมื่อหลายปีก่อนเด็กคนนั้นจะมีปานรูปตัวเอ พ่อกับแม่ของเขาฝากฉันไว้น่ะนี่ก็ตามหามาหลายปีแล้วไม่คิดว่าจะมาอยู่แถวนี้ใกล้ๆนี่เอง
บ้านแบบนี้เหรอฮะใช่เปล่า
อ่าฮ่าแม่นแท้ไม่ผิดตัวแน่งั้นเราไปกันเลยไปอยู่กับฉันอยู่กับฉันให้ค่าขนมวันละห้าร้อยไม่หมดห้ามกลับบ้านอ๋อแล้วก็มีหมาด้วยใช่ไหมะเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงสเต็กเนื้อวากิวทุกวันเลยไปขึ้นรถ
ในที่สุดก็มีคนมาตามหานายแล้วต่อไปนายจะได้สบายสักทียินดีด้วยนะหนูเอช่างมีบุญวาสนาจริงๆต่อไปฉันจะคิดถึงนายนะแต่ฮะว่าไงนะ
ไม่ไปอ่ะ ผมไม่ไปโว้ยเพราะว่าร้านนี้คือบ้านของผมแล้วผมไม่มีทางทิ้งให้คุณเจ้าของร้านอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเหงาหงอยซึมเศร้าแน่นอน
เออเอ๊ะ เดี๋ยวนะเออฉันไม่ได้เหงาฉันอยู่คนเดียวได้นายไปเถอะนะนะไปนะ
ผมจะไปครับห้องห้องปล่อยจะไปจะไปไม่ให้ไปนายต้องอยู่ที่นี่กับฉัน
เออดีไม่ไปก็ไม่งอพวกเรากลับสบาย
อ้าวเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน หมดโอกาสที่จะมีพอพอพอสละอัวของฉันแล้วสินะ และแล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อย อันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันจะมอบตำแหน่งให้เธอนะ จากนั้นเด็กชายเอก็กลายเป็นนายเอและได้ทำสิ่งที่เป็นความฝันสูงสุดของเขานั่นก็คือการได้เป็นพนักงานของร้านนี้นั่นเอง ร้านนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านของเขาและเจ้าของร้านก็เปรียบดั่งแม่และพ่อของเขาแต่ว่าปัญหาเดิมก็ยังอยู่ก็คือร้านก็ยังขายไม่ดีเหมือนเดิมฉันก็เลยตั้งให้นายเอเป็นผู้จัดการร้านไปเลย แล้วตัวฉันเองก็ออกไปหางานอื่นทำเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย
ในฐานะผู้จัดการร้านอันดับแรกก็ต้องหาลิ้วล้อมารองมือรองเท้าสินะนี่แน่ปิดป้ายรับสมัครซะเลย
แล้วเหมียวสาวน้อยจากต่างจังหวัดก็เป็นคนแรกที่ได้เห็นป้ายรับสมัครงานของร้านนี้
เอ๊ะ รับสมัครงานพนักงานจิปาถะติดต่อที่นายเอ งานสบายมีข้าวกิน พออ่านแล้วก็แปลกๆอยู่หน่อยแฮะ แต่ก็ลองดูละกัน
สวัสดีสาวน้อยมาสมัครงานหรือจ๊ะฉันนี่แหละผู้จัดการใหญ่ที่สุดของร้านนี้ตำแหน่งเต็มก็คือประธานกรรมการ Manager President General ของที่นี่ทำงานกับพี่นะสบายหายห่วงรับเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
เออ ค่ะ อีหยังวะ
แล้วฉันก็คิดไม่ผิดจริงๆพอเปลี่ยนงานธุรกิจใหม่ของฉันก็ปังมากได้กำไรเดือนหนึ่งหลายแสนบาทเลยถึงร้านสะดวกซื้อจะขาดทุนก็ไม่ worry แล้วปล่อยให้นายเออยู่กับร้านแบบมีความสุขได้แบบสบายๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ละจ้ะจบแบบ happy ending ทุกฝ่าย
แล้วคนแบบนั้นก็ได้มาเป็นผู้จัดการเราได้ยังไงกันน่ะ ก็นั่นนะแซ่
ห้องห้องจบแบบนี้ไม่ดีเลยสุรเดชอยากไปอยู่บ้านใหม่ห้องมารับทีห้องห้อง
ผู้เข้ารอบแฟนอาร์ตสัปดาห์นี้ ธัญลักษณ์ เพียส นมสดแก้วใหญ่ น้องเนย น้องเพลง น้องจีน่า และเลมบี้บูจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า